ไหล่ห่อคอยื่นมีผลต่อการเดินและการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันอย่างไร วันนี้รายการพาร์กินสันวาไรตี้จะมาไขคำตอบของปัญหานี้กันครับ สำหรับในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันที่มีปัญหาไหล่ห่อคอยื่นนั้นนะครับส่งผลให้ลักษณะโครงสร้างหรือท่าทางของผู้ป่วยนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้น้ำหนักตัวแทนที่จะทิ้งอยู่ที่เท้าทั้งสองข้างได้อย่างสมดุลกันก็จะส่งผลให้น้ำหนักเนี่ยมีการโน้มตัวไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นครับส่งผลให้การเดินและการทรงตัวนั้นมีปัญหาได้เพราะเนื่องจากว่าเมื่อน้ำหนักทิ้งตัวไปข้างหน้าเยอะปลายเท้าก็จะยิ่งติดพื้นเยอะมากขึ้นทำให้ก้าวขาเดินไม่ออกเอ๊ะแล้วเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงนะครับวิธีการแก้ปัญหาไม่ยากเลยครับเราอาจจะต้องจำเป็นนะครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับในส่วนที่มีความตึงตัวให้ได้ประสิทธิภาพที่เพียงพอหลังจากนั้นเพิ่มมวลกล้ามเนื้อหรือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในฝั่งตรงข้ามเพื่อให้การยืดเหยียดที่เราทำมาก่อนหน้านี้นะครับหรือท่าทางที่ดีขึ้นสามารถอยู่ได้คงทนและยาวนานมากยิ่งขึ้นเมื่อไหร่ที่ผู้ป่วยโรคพาร์กินสันมีท่าทางที่ดีขึ้นไหล่ไม่ห่อคอไม่ยื่นตัวไม่โน้มไปข้างหน้านะครับก็จะส่งผลให้ผู้ป่วยนั้นสามารถเดินและเคลื่อนไหวนอกจากนี้ทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นครับหากท่านใดนะครับที่สงสัยว่าตัวเองนั้นมีปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่านะครับสามารถปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะครับที่มีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยโรคพาร์กินสันได้ที่คลินิกหมอพาร์กินสันของเราได้นะครับ